สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel นะคะ วันนี้นะคะอายจะมาแนะนำกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาในช่วงนี้กันเลย กับกิจกรรมตะลุยดันเจี้ยนตามล่าปีกผีเสื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมวันนี้นะคะ จะมีอะไรให้ทำกันบ้างก็ไปรับชมกันเลยค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็เริ่มตั้งแต่วันพุธที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาเลยนะคะ จนถึงวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนั่นเองค่ะ และกิจกรรมตัวนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ เอฟ สิบเอ็ด ภายในเกมเลยค่ะ โดยตรงนี้นะคะเราก็จะต้องล็อกอิน ไอ ดี Garena ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาคลิกตรงที่ Easy Mode ตรงนี้ได้เลย พอเข้ามาตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าต่างกิจกรรมนั่นเองค่ะ และพอเลื่อนลงมาก็จะเป็นรายละเอียดของกิจกรรมเนาะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมลงดันเจี้ยนนั่นเองอ่าโดยรายละเอียดนะคะเขาก็บอกเอาไว้ว่าสามารถเลือกตัวละครที่เข้าร่วมนะคะ ได้เพียงแค่หนึ่งตัวละครเท่านั้น โดยที่จะต้องมีเลเวลตัวละครขั้นต่ำที่เลเวล หกสิบ ฮงมุน สิบห้า เป็นต้นไปนั่นเอง ถ้าเกิดผู้เล่นนะคะมีเลเวลไม่ถึงตามที่เขากำหนดไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะไม่มีรายชื่อตัวละครสำหรับลงทะเบียนกิจกรรมนั่นเองค่ะ และหลังจากที่เราเลือกลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายหลังนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ควรที่จะเลือกตัวละครให้ถูกต้องเนาะว่าเราจะใช้ตัวละครไหนในการร่วมกิจกรรมนะคะ และข้อสองนะคะ ผู้เล่นเนี่ยก็จะต้องสะสมคะแนนจากการสำเร็จ quest พื้นที่ใน dungeon ที่เขากำหนดเอาไว้นะคะ ก็ตามที่บอกไปเนาะว่ากิจกรรมอันนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมการลง dungeon สะสมแต้มไปแลกของรางวัลนั่นเอง โดยผู้เล่นนะคะเมื่อสำเร็จ quest พื้นที่นะคะ ใน dungeon ที่กำหนดไว้อย่างน้อยหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยจะสามารถกดรับคะแนนฟรีได้จำนวนทั้งหมด สาม คะแนนต่อวันเลยอ่าและนอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดเราอยากได้คะแนนพิเศษเพิ่มเติมจำนวน สิบ คะแนนเนี่ยก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่าย ห้าพัน diamond นั่นเอง อันนี้เนี่ยจะได้ สิบ คะแนนต่อวันเลยนะคะ แต่ว่าจะต้องจ่ายที่ ห้าพัน diamond นะคะ และสุดท้ายนะคะ ผู้เล่นก็จะต้องกดรับคะแนนนะคะ จากการสำเร็จ quest พื้นที่และคะแนนฟรีของตนเองนะคะ ได้ที่เมนูกิจกรรมนะคะ โดยจะต้องกดก่อนเที่ยงคืนในวันนั้นๆทุกวันเลยนะคะ เพราะว่า หลังจากเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยจะทำการ reset คะแนนในวันนั้นๆเลยนั่นเอง เออ ซึ่งจะ reset ทั้งคะแนนการสำเร็จ quest พื้นที่แล้วก็ในส่วนของคะแนนฟรีเลยนะคะ ถ้าเกิดใครกดไม่ทันเนี่ยก็คือจะเสียคะแนนในวันนั้นไปเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยเขาจำกัดเพียงแค่หนึ่งครั้งต่อ dungeon ต่อหนึ่งวันเท่านั้นด้วยนะคะ และวิธีเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เราก็สามารถใช้เมาส์นะคะ มาคลิกตรงเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ โดยปกติเนี่ยเราจะต้องเจอกับหน้าต่างที่จะให้เลือกตัวละครเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองเนาะว่าเราจะเอาตัวละครไหนในการลงทะเบียนนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะต้องเลือกตัวละครที่ถูกต้องด้วยนะ เพราะว่ามันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังนะคะอ่าหลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะขึ้นแบบมุมขวาบนข้างบนตรงเนี้ยเหมือนอายเลยนะ ก็ถือว่าเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเข้ามาสู่หน้าต่างตรงนี้ปุ๊บอันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นการแนะนำแพ็กเกจนะคะ ซึ่งจะเป็นแพ็กเกจความสวยงามของปีกผีเสื้อค่ะ โดยในแพ็กเกจนี้นะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจที่จะได้วัตถุดิบต่างๆ ตามนี้ทั้งหมดเลยนะคะ และยังได้ปีกผีเสื้อจำนวน ห้าสิบ ชิ้นด้วยกันนะคะ ซึ่งเจ้าปีกผีเสื้ออันนี้แหละจะเป็นแต้มในการนำมาแลกของรางวัลนั่นเอง ถ้าเกิดใครที่อยากจะสะสมแต้มไวๆนะคะ เพื่อมาแลกของรางวัลเนี่ยก็สามารถซื้อได้ค่ะ เพราะราคานะคะ เริ่มต้นที่ สามหมื่น ไดมอนด์เท่านั้น แล้วก็จำกัดการซื้อด้วยก็คือสามารถซื้อได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ไอ ดี Garena เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถมาซื้อได้เลย เพราะว่าจะได้แต้มฟรีมาอีก ห้าสิบ แต้มเลยนะ เออ และนอกจากนี้ก็ตามที่บอกไปนะคะ เราสามารถรับคะแนนฟรีได้ สาม คะแนนต่อวันนะคะ โดยที่จะต้องสำเร็จ quest กิจกรรมซะก่อน อ่า โดย quest กิจกรรมที่ว่านี้ก็คือเป็น quest พื้นที่ใน dungeon ที่เขากำหนดเอาไว้ให้นะคะ ก็จะมีดังนี้เลย มีทั้งหมด เจ็ด dungeon ด้วยกันนะคะ สามารถสำเร็จ dungeon ไหนก็ได้นะคะ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะคะ ก็จะปลดล็อกตรงนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มส้มๆเนี่ยขึ้นมานะคะ สามารถรับคะแนนได้เลย ถ้าเกิดใครอยากได้คะแนนพิเศษเพิ่มก็ตามที่บอกไปนะคะ ก็สามารถซื้อได้นะคะ ซื้อได้ทุกวันเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากซื้อนะคะ เริ่มต้นที่ ห้าพัน ไดมอนด์นั่นเองเนาะ อ่า และนอกจากนี้หลังจากรับคะแนนฟรีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถมารับคะแนนในส่วนของ dungeon ที่เราลงได้นะคะ ถ้าเกิดเราลงครบทั้งหมดตามที่เขากำหนดตรงนี้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด เจ็ด dungeon ด้วยกันตรงนี้เนี่ย เราก็จะได้ทั้งหมด เจ็ด คะแนนต่อวันไปเลย และถ้าเกิดรวมกับ สาม คะแนนที่ได้รับฟรีต่อวันนะคะ เท่ากับว่าเราจะสามารถได้คะแนน สิบ คะแนนต่อวันไปเลยทีเดียวค่ะ เออ และทีนี้สำหรับใครที่ซื้อคะแนนต่อวันอีก สิบ คะแนนนะคะ ก็จะได้ทวีคูณไปอีก เท่ากับว่าจะได้ ยี่สิบ คะแนนต่อวัน อ่า แต่ว่าในส่วนนี้ก็จะต้องซื้อเพิ่มนั่นเองเนาะ และก็จะต้องรับคะแนนตรงเนี้ยก่อนรีเซ็ตทุกวันนะคะ ก็คือก่อนเที่ยงคืนนะ ซึ่งถ้าเกิดเรารับไม่ทันนะคะ คะแนนที่เราสะสมไว้ตรงนี้นะคะ ที่จะมารอกดเก็บแต้มเนี่ย ก็จะสลายหายไปเลย <laughs> เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยเนาะ และนอกจากนี้นะคะ หลังจากที่เรารับคะแนนมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะยังไม่ใช่คะแนนแต้มผีเสื้อที่จะมาอยู่ในส่วนนี้นะ แต่ว่าจะเป็นคะแนนที่จะมาอยู่ตรงที่เขียนว่าเปิดหีบห่อปีกผีเสื้อนั่นเอง ซึ่งคะแนนทั้งหมดตรงนั้นน่ะ เราจะต้องมากดเปิดหีบห่อตรงนี้ค่ะ นี่ ซึ่งไอปีกหีบห่ออันนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบต่างๆที่เราจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีปีกผีเสื้อไปด้วยนะคะ เท่ากับว่าถ้าเกิดเรามีคะแนน สิบ คะแนนต่อวันนะคะ ไม่รวมกับที่เราซื้อเนี่ย เราก็จะสามารถสะสมผีเสื้อได้ สิบ ปีกต่อวันไปเลยทีเดียวนะคะ รวมทั้งวัตถุดิบฝั่งซ้ายมือด้วยนะคะ ส่วนวัตถุดิบฝั่งขวามือเนี่ย เราจะต้องมาเปิดสุ่มของอีกทีค่ะ ว่าเราจะได้อะไร ซึ่งของต่างๆในฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบนั่นเองเนาะที่เราจะมีโอกาสเปิดเจอนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยรวมทั้งยังสามารถมีโอกาสเปิดเจอพวกชุดแฟชั่นในกิจกรรมเซตนี้ด้วยอ่าซึ่งจะมีทั้งเครื่องประดับส่วนหัวแล้วก็ตัวชุดผีเสื้อกลางคืนนั่นเองค่ะ เท่ากับว่าถ้าเกิดใครอยากหาชุดแฟชั่นในกิจกรรมนี้นะคะ แล้วก็เปิดหีบห่ออันนี้เราได้มาเนี่ยก็ถือว่าจะประหยัดแต้มไปอีกเยอะเลยนะ เพราะว่าไม่ต้องสะสมแต้มมาแลกชุดแล้วไง เออเอาแต้มไปแลกวัตถุดิบอย่างอื่นแทนนั่นเองนะ และหลังจากที่เราเปิดนะคะ เนี่ยเปิดทีละครั้งเนี่ยก็จะใช้ทีละหนึ่งแต้มเนาะ เมื่อเรากดเปิดปุ๊บนะคะ ของหีบห่ออันนี้เนี่ยก็จะเด้งเข้าสู่กล่องจดหมายของเราค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ก็จะเขียนว่า หีบห่อปีกผีเสื้อนั่นเอง ซึ่งหีบห่อปีกผีเสื้ออันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของรางวัลฝั่งซ้ายมือนะคะ ที่เราจะได้แน่นอนนั่นเองเนาะ ก็จะมีพวกปากกาฉลามดำห้าชิ้นนะคะ คริสตัลหินโซห้าสิบชิ้น หินจันทราห้าชิ้นนะคะ คริสตัลหินจันทรายี่สิบห้าชิ้น แล้วก็หินโซห้าชิ้นค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเด้งเข้าสู่กล่องจดหมายไปเนาะ แต่ส่วนของปีกผีเสื้อเนี่ยมันก็จะอยู่ในระบบ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ ก็ตามหน้าต่างขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะมาติ่งตรงนี้นั่นเองเนาะ อ่า และส่วนของรางวัลที่จะเป็นโอกาสที่เราได้รับเนี่ย ก็จะเด้งเข้าสู่กล่องจดหมายเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นตรงส่วนนี้เนาะว่า จะได้อะไรบ้าง ซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นของจากระบบที่เข้ามาในกล่องจดหมายอ่ะ มันจะเป็นสีเทาเนาะ ก็คือเรายังไม่เปิดผนึกนั่นเองนะ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นของที่สุ่มได้นะคะ ซึ่งจะเข้าสู่กล่องจดหมายไปเลยเหมือนกัน ถ้าเกิดใครสุ่มได้พวกเซตแฟชั่นเนี่ย ก็จะเด้งเข้าสู่กล่องจดหมายไปเลยเหมือนกันนั่นเองค่ะ ก็จะมาเป็นชิ้นเลยนะคะ ตามนี้นะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นของที่อายสุ่มมาได้นะคะ ทุกครั้งที่กดรับแต้มนั่นเองเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย รวมทั้งแพ็กเกจตัวหีบห่อด้วยนั่นเองค่ะ ทีนี้ของรางวัลแลกเปลี่ยนจะมีอะไรกันบ้างนะคะ พอเลื่อนลงมาเนี่ยก็อันดับแรกเลยก็คือเซตแฟชั่นของเซตกิจกรรมนี้นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเครื่องประดับส่วนหัวนะคะ เป็นเครื่องประดับผีเสื้อสีทองค่ะ แล้วก็ตัวชุดนะคะ ก็จะเป็นชุดผีเสื้อกลางคืนนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยก็สามารถมาคลิกดูตัวอย่างกันได้เนาะ แต้มที่ต้องใช้ก็ตามนี้เลยนะคะ ตัวเครื่องประดับอ่าใช้ ห้าสิบ ชิ้นนะคะ ส่วนตัวเสื้อเนี่ยจะใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นนั่นเองค่ะ ก็ต้องสะสมปีกผีเสื้อกันไปเนาะ ถ้าเกิดใครรีบก็มีตัวแพ็กเกจนะคะ หรือว่าสะสมรายวันนะคะ สามารถไปซื้อได้นะ ในส่วนนี้นะคะ แต่ว่านอกจากลายชุดแฟชั่นตรงนี้แล้วนะคะ ก็มีวัตถุดิบที่สำคัญสำคัญให้แลกด้วยนั่นเองค่ะ ก็คืออันนี้เลย รางวัลที่สามารถแลกเปลี่ยนได้แบบจำนวนจำกัดครั้งค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งดาวมังกรแดงนี่จำกัดการแลกนะคะ ได้ ห้า ชิ้นเท่านั้น เกล็ดสีทองก็เช่นกัน จำกัดการแลกได้แค่ ห้า ชิ้นเท่านั้น ส่วนกล่องหินสถานะท้าทายรายวันเนี่ยสามารถแลกได้มากถึง สิบ ชิ้นนะคะ และกล่องหิน skill ท้าทายรายวันเนี่ยก็สามารถแลกได้ที่ สิบ ชิ้นเหมือนกันค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของการจำกัดครั้งนะคะ แต่ว่ามันมีของที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ ในส่วนของรางวัลที่แลกเปลี่ยนแบบไม่จำกัดครั้งค่ะ นี่มาพุ่งเป้านี่เลย สัญลักษณ์ลานฝึกเทวา เออ ใช้เพียงแค่ปีกผีเสื้อ ห้า ชิ้นเท่านั้นก็สามารถแลกได้ หนึ่ง เหรียญไปเลยทีเดียว อันนี้นะคะ ไอว่าน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆหลายๆคนมากๆเลยนะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยมันมีป้ายตามังกรอันใหม่ใช่ไหมที่เป็นเซตใหม่เลย ที่เราจะต้องใช้สัญลักษณ์ลานฝึกเทวาเนี่ยมาแลกนั่นเองใช่ปะอ่าใครที่แบบขี้เกียจฟาร์มฟาร์มลงไปไม่ได้เหรียญสักที มาทำกิจกรรมตัวนี้เลยค่ะ สะสมปีกและเอามาแลกไปเลยนะคะ เพราะว่ามันแลกได้โดยไม่จำกัดครั้งด้วยอ่าเพราะฉะนั้นใครอยากจะได้เหรียญลานฝึกอันนี้นะคะ ก็รีบไปทำเลยค่ะ สะสมปีกผีเสื้อแล้วก็มาแลกไปเลย ส่วนของรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็สามารถเลื่อนลงมาดูกันต่อได้นะคะ ก็จะมีพวกกล่อง Soul Shield เอยพวกประดับเอยอะไรอย่างนี้เนี่ย ก็เอาเมาส์มาจิ้มดูกันได้เนาะ มันก็เขียนเอาไว้หมดแล้วนะคะ ว่าสามารถแลกอะไรได้บ้างเนาะ ก็มาดูกันได้นะคะ และนอกจากนี้เองนะคะ ระบบแลกเปลี่ยนเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึงวันที่ สาม พฤศจิกายนนะคะ ถึงแม้ว่าตัวกิจกรรมเนี่ยมันจะหมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าเขาก็มีเวลาให้เรานะคะสามารถ manage ในการแลกเปลี่ยนของนะคะ เผื่อใครลืมเนาะว่าเอ้ย เราจะต้องนำแต้มของต่างๆเนี่ยมาแลกเปลี่ยนของเนี่ยเขาก็มีเวลาให้แลกเปลี่ยนนะคะ จนถึงวันที่ สาม พฤศจิกายนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ต้องรีบร้อนกันไปเนาะเออแต่ว่าอย่าลืมมาแลกของรางวัลกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดหมดเขตถึง สาม พฤศจิกายนไปแล้วเนี่ย ก็จะไม่สามารถแลกได้อีกแล้วนะคะ กิจกรรมตัวนี้เขาก็จะถอดออกจากระบบไปเลยนั่นเองเนาะก็จบลงไปแล้วนะคะกับการแนะนำกิจกรรมตะลุยดันเจี้ยนตามล่าปีกผีเสื้อนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมละกันที่น่าสนใจแล้วก็ไอเชื่อว่ามันไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยทุกคนก็ลงดันเจี้ยนรายวันกันอยู่แล้วใช่ปะก็ถือซะว่าสามารถนำแต้มในส่วนนี้ไปแลกของรางวัลเพิ่มเติมได้นะคะ นอกจากการลงรายวันทุกวันอยู่แล้วนั่นเองเนาะเออ โดยเฉพาะของที่แลกมาเนี่ยที่มันมีสัญลักษณ์เหรียญลานฝึกเทวาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากๆอ่ะมันดีมากเลยนะคะ ใครที่สะสมเหรียญอยู่นะคะ ก็ถือซะว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางแล้วกันที่จะได้เหรียญในส่วนนี้เพิ่มเติมได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าลืมไปทำแล้วก็ไปแลกของรางวัลกันนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะอายก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกด subscribe และกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ และก็อย่าลืมติดตามอายได้ครบทุกช่องทางแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด follow กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ และในครั้งหน้าเนี่ยอาจจะอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไรก็อย่าลืมมาติดตามดูกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ